สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเข้าโหมดฉุกเฉินเพื่อสตาร์ทรถนะครับ ในกรณีที่ ลูกค้าทำรีโมท smart key ตัวนี้หล่นหายนะครับ และมีความจำเป็นที่จะต้องสตาร์ทรถกลับบ้านนะครับ มีขั้นตอนการทำอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเลข ID card ตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะต้องเตรียมมาเพื่อสตาร์ทฉุกเฉินนะครับ เพื่อมายืนยันในการเข้าโหมดสตาร์ทฉุกเฉินนะครับ จะต้องเตรียมมารอไว้ด้วยนะครับผมจะอธิบายอีกอย่างคือเลข0นะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดนะครับเราจะกดตัวไหนบ้าง เราจะต้องมากดที่ตัว smart control ตัวนี้นะครับ คือการคลิกนะครับ คลิกตามตัวเลขของ ID card ตัวนี้นะครับ 9 ครั้งก็กดเข้าไป 9 ครั้งครับ สมมุตินะครับ เลข2ก็กดเข้าไป 2 ครั้งนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันจะมีตัวไฟตัวเสียงสัญญาณนะครับ ที่เขาจะขึ้นดังขึ้นปิ๊บหนึ่งครั้ง เราถึงกดตัวเลขนะครับ ตามเลข ID card ขั้นตอนที่1นะครับ ในการลงทะเบียนฉุกเฉินเพื่อสตาร์ทรถนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ ดัน smart control เข้าไปค้างไว้ครับ และมาสังเกตที่หน้าปัดจะมีไฟรูปกุญแจขึ้นกระพริบโชว์ขึ้นแล้วเราดันเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง เพื่อยืนยันว่าเราจะกดนะครับเลข0เราไม่ต้องกดครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ2ครับ1 2ครับ8ครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับ2ครับ1 2 5ครับ1 2 3 4 5ครับ เลข0ไม่ต้องกดครับ0ครับ0ครับ0ครับเดี๋ยวจะมีเสียงดังปี๊ดปี๊ดแล้วเราก็สามารถเปิด smart control ในหน้าจอมันจะติดขึ้นนะครับ สามารถสตาร์ทรถกลับบ้านได้ ง่ายๆครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ